ค่ะส่งคือไปค่ะพี่น้องบัดที่นี่ ค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โอ้ยเลี่ยงบายสีบ่ถือค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ต่ำกว่า เอาเดี๋ยวค่อยแก้ใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่เบิ่งไปก่อนค่ะ คุณผู้ชม ฝีมือใหม่ค่ะ คุณผู้ชมหัดทำนะคะแต่บ่ทันได้งามปานใดบ่ทันได้เสมอกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมจินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนา ค่ะของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดร เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกบ่กี่มื้อก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยจินตนาลงรั่วๆไปนะคะ รั่วคักรั่วแน่ในมือเดียว ว่าแม่นสิบคลิปนี่แหละค่ะคุณผู้ชม นะคะ ก็รัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วค่ะของเซียนอุดรนะคะ ของเซียนอายเซียน หนุ่มภูพานของหนุ่มเซียนสกลคนหนองหานของลุงส่งลงกรมูเลยค่ะ คุณผู้ชมพอแนวทางเพิ่นรัฐบาลไทยเพิ่นเขาจินตนากันลงไปก่อนมูเนาะค่ะทีนี้มาดูลาวพัฒนากันค่ะ คุณผู้ชมเป็นประจำเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เป็นแนวทางนะคะ คุณผู้ชม วันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเซียนอุดรค่ะ แตกบนล่างค่ะ คุณผู้ชม แปดเก้าเนาะค่ะกับกับสองเก้าเนาะผลออกสองเก้าแปดเก้าพอวันพุธมาค่ะ คุณผู้ชม หลุดสนิทเลยนะคะ แนวทางคือไปแจงสันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยนั่งงงอยู่ในดงเลขนี่แหละค่ะ มึนตึ๊บค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ก็เลยเลยเวลาว่างๆค่ะ คุณผู้ชม สามสามหกสองเฮ็ดเส้นนะคะ จินตนาก็เลย อ่ามานั่งเฮ็ดบายสีค่ะทำเองค่ะ คุณผู้ชมหัดเฮ็ดเนาะค่ะ เอาใบตองมาพับค่ะ คุณผู้ชม เอาใบตองมาแล้วก็ ใบตองอยู่สวนค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะ ก็เอา ดีก็ไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะ เลือกเอาใบตองเอาน้อยๆต้นน้อยๆค่ะค่อยค่อยบ่เสียดายค่ะ คุณผู้ชม แล้วดอกดาวเรืองก็ไม่ต้องไปซื้อดาวเรืองค่ะ จินตนายานแมงบง อ่าเป็นที่อะไรที่กลัวที่สุดค่ะ จักกะจี กับแมงบงค่ะ จินตนาก็เลยเอาใบเตยค่ะ คุณผู้ชมมาพับเป็นดอกกุหลาบ งานฝีมือค่ะ ใครก็เอาไปซื้ออยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชม คู่หนึ่งเนี่ยเราซื้อมาก็ห้าสิบบาทค่ะ คุณผู้ชม อ่าแล้วก็ขึ้นราคาแล้วค่ะ เป็นหกสิบบาทเนาะค่ะเพิ่นขายหกสิบแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดงามๆเพิ่นขายหกสิบเจ็ดสิบ มีเจ้าหนึ่งเพิ่นขายว่าแปดสิบบาทว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมจินตนาเลยถอย พอย่างมาหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าเคยซื้อเท่าใดว่าซั่น ห้าสิบบาทค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเอาซั่นมาเอาซาว่าซั่นให้ผู้เดียวเด้อนี่ว่าซั่นเด้ค่ะ คุณผู้ชม อู้เพิ่นก็ใจดีอยู่เด้อเนาะ ก็เลยได้มาห้าสิบบาท แต่ว่าก็งามคักค่ะ คุณผู้ชมฝีมือเพิ่นดีเนาะจินตนาก็เลยว่าโอ้ยฝีมือดีๆก็ได้ราคาอยู่ ถ้าเราหัดทำบ้างล่ะ YouTube บ่รุ่งเฮาก็มาหัดเฮ็ดบายสี อ่า ได้ไหว้พระยังบ่พอค่ะ ถวายพระพุทธหิ้งพระพุทธแล้วก็ยังมีประโยชน์หลายๆที่อยู่ค่ะคุณผู้ชม บูชาเจ้าที่เจ้าทางบูชา อ่าในการขึ้นบ้านใหม่ทำพิธีต่างๆค่ะคุณผู้ชมก็ใส่บายศรีคือกันเนาะ จินตนาก็เลยสิบ่ ดีก็เฮ็ด YouTube อยู่บ่ค่ะเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าค่ะ YouTube นี่กฎหลายเยอะแยะค่ะคุณผู้ชม อย่าว่าจินตนาจ่มเด้อค่ะเว้าหลาย ย้อนจั่งซี้ล่ะค่ะก็เลย ได้เว้าหลายเนาะค่ะมันก็มีที่มาของมันอยู่การพูดค่ะคุณผู้ชม คันเว้าได้สาระก็บ่น่าเบื่อเนาะค่ะคันเว้าได้สาระมันก็บ่เบื่อ แต่ถ้าไร้สาระเกินไปผู้ฟังก็เบื่อจินตนาก็เบื่อคือกันค่ะโดยเฉพาะกำลังทำการทำงานมา เมื่อยๆมาได้ยินจ่มจักจ่มหยังเนาะค่ะอู้ยเศร้าเบิ่งมันดอกเอียนี่เนาะ ก็สิว่าจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ เว้าบ่ม่วนเลยนะบัดทีนี้นะคะใช้คำไม่สุภาพไม่ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้บ่เสมอกันค่ะเดี๋ยวจินตนาจะแก้ใหม่ค่ะ อ่ะเบิ่งไปค่ะคุณผู้ชมไปดูแนวทางของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรลาวพัฒนาค่ะสิปังหรือบ่ปังวันศุกร์นี่ค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งนำกันเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะเพราะว่าแนวทางมาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม มาเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะค่ะเพียงเป็นสิ่งที่คาดเดาเท่านั้นคาดเดาแล้วก็หวังว่ามันจะปังหวังว่ามันจะเข้าหวังว่ามันจะใช่เนาะค่ะมันบ่ใช่ก็จำเป็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเบิ่งให้ม่วนกันแล้วกันค่ะแนวทางที่ได้มาดูให้เพลิดเพลินค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็พยายามนะคะอยากให้ใช้ความพยายามทุกวันค่ะคุณผู้ชมเพื่ออยากให้แนวทางปังๆนะคะ ถ้าไม่ปังก็ตามใหม่ค่ะคุณผู้ชมมันยังมีงวดใหม่งวดหน้าเสมอเนาะค่ะงวดนี้ไม่ได้เราก็ไปงวดหน้าค่ะอ่ามันต้องมีวันชนะนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราแพ้ก็บ่เป็นแพ้แต่เฮาผู้เดียวค่ะอย่าท้อค่ะคุณผู้ชมจินตนากับพาคุณผู้ชมสู่ต่อเอาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เสียสละเวลาเขามาเบิ่งนะแนวทางนะคะทางช่องจินตนา Channel นะคะแล้วก็ ค่ะดูแนวทางแล้วยังไม่พอค่ะยังมาฟังจินตนาจ่มอีกเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่มาฟังจ่มเนาะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับจินตนาเข้ามาค่ะแต่คนที่คอมเมนต์เข้ามาทำให้จินตนาใจหายเหมือนกันใจเสียค่ะคุณผู้ชม ใจเสียเหมือนกันเพราะว่าเพิ่น เว้าประมาณว่าเหมือนรู้กฎหมายนะคะจินตนาก็อ่านมึงแล้วก็ถ้าไม่อธิบายถ้าไม่อธิบายอะไรที่มันชัดเจนมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็อย่าทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกนะคะ อันนั้นจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งแล้วก็ ใส่ความคิดที่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมเหมือนเป็นการเตือนนั่นแหละแต่ว่าการเตือนที่มันไม่ชัดเจนนะคะมันทำให้คนที่ฟังนะคะฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะคุณผู้ชมมันจะมีคำถาม ตอบคำคำตอบไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมมันจะมีคำถามกลับไปนะคะถามกลับไปแล้วไม่ได้คำตอบมันจะทำให้เสียความรู้สึกนะคะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะเอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมของเซียนอุดร ค่ะวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางจะปังบอกไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ค่ะลาวพัฒนาเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรวันที่ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันศุกร์เซียนอุดรให้เลขวิ่งมาค่ะศูนย์กับเจ็ดบนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ค่ะเน้นสี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ หกศูนย์ค่ะเน้นสามคู่ ส่วนสามศูนย์บ่เน้นค่ะคุณผู้ชมแต่มันก็มีสิทธิ์ออกได้นะคะคุณผู้ชมบนล่างนะคะไปกลับด้วยค่ะอ่าเจ็ดก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกเน้นเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะ ไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวกันค่ะมีห้าหกกับห้าสามเป็นตัวกันค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งเด้อค่ะ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบสามหลุดไปค่ะหลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดนะคะตัววิ่งลูดหลุดตัวจับคู่ก็หลุดค่ะคุณผู้ชม แต่ของวันกับมันอยู่ในอาทิตย์นี้เนาะค่ะคุณผู้ชมก็เลยอยากเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมในเบิงของวันจันทร์นะคะวันจันทร์แตกบนล่างค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอุดรแตกบนแตกล่างของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเข่าบนเข่าล่าง วันที่ ยี่สิบสามหลุดหมดทั้งบนทั้งล่างทั้งตัววิ่งค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแล้วก็ขอให้มานให้ปังทุกคนเด้อค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ เปิดตัวยายนางค่ะลืมบอกค่ะคุณผู้ชมต่อจากเซียนอุดรเนาะยายนางตำลาวค่ะวันนี้ให้หกกับห้าค่ะวิ่งหกกับห้าบนล่างค่ะแล้วก็หกห้า หกเจ็ด หกเก้า สี่สองค่ะคุณผู้ชม ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด สี่สามค่ะค่อนข้างจะหลายคู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นสูตรบนล่างค่ะไปทั้งบนทั้งล่างค่ะคุณผู้ชม เดินดีอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมอ่าได้มาใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ของยายนางตำลาวขอให้เราตำแซ่บๆนะคะในมือนี้วันที่ยี่สิบห้าค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่เข้ามาชมที่กดไลค์กดแชร์นะคะทางช่องจินตนา Channel ค่ะสวัสดีค่ะ